สกล สตอรี่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสกล สตอรี่ รายการที่จะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวดีๆที่จังหวัดสกลนครค่ะ และวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่จารุวิทย์ฟาร์มค่ะ เรามาทำอะไรกันนั้นตามไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณอ้อมค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวรบกวนคุณอ้อมแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จารุวรรณอินทิสารนะคะ เจ้าของร้านปลาช่อนอบโอ่งและเจ้าของจารุวิทย์ฟาร์มอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครค่ะ
ค่ะ คุณอ้อมค่ะเดี๋ยวรบกวนคุณอ้อมเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะทำไมเราถึงได้มาทำเป็นจารุวิทย์ฟาร์มคะเป็นฟาร์มเกี่ยวกับอะไรคะ
อ๋อฟาร์มของเราเป็นฟาร์มของปลาช่อนนะคะ เราเลี้ยงปลาช่อนขนาดใหญ่ปลาช่อนส่งออกค่ะ มีทั้งหมด สามสิบบ่อเลี้ยงค่ะปลาช่อนขอ้งเราจะเลี้ยงเป็นอาอาหารเม็ดนะคะ
โอ เลี้ยงเยอะมาก
มีระบบน้ำไหลอยู่ตลอดค่ะ
ค่ะ แล้วปลาช่อนของเราอะค่ะ ต้องใช้เวลานานไหมคะ กว่าจะสามารถนำมาขายได้อะค่ะ
ปลาช่อนของเราเลี้ยงอยู่ประมาณสี่เดือนค่ะ น้ำหนักของเราส่งออกคือห้ากรัมขึ้นไปหรือไซส์สองตัวโล เราถึงส่งออกได้ค่ะ
อ๋อค่ะ นอกจากขายเอ่อเป็นปลาช่อนสดแล้วอะค่ะ เราได้มาทำเป็นเอ่ออย่างอื่นด้วยไหมคะ
ตอนนี้ของเรานะคะได้เปิดร้านเป็นปลาช่อนอบโอ่งค่ะ
ค่ะ
ร้านของเราจะอยู่เยื้องๆกับไปรษณีย์ไทยนะคะ เนื่องจากว่าเราอยากให้คนสกลนครได้มาทานปลาช่อนอบโอ่งซึ่งของเรามีสูตรลับเฉพาะของทางร้านด้วยนะคะ
ค่ะ ก็คืออันตัวนี้ใช่ไหมคะปลาช่อนอบโอ่งของเราอ๋อ
ใช่ค่ะ ของเรามีจะจะมีทั้งหมดสามไซส์ค่ะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล ไซส์ L และไซส์ M ทุกไซส์ของเราเราจะมีการชั่งวัดขนาดปลาได้น้ำหนักเราถึงนำมาจำหน่ายนะคะ
อืมค่ะ แล้วก็มีเห็นว่ามีน้ำจิ้มสูตรเด็ดเฉพาะของที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ น้ำจิ้มของเราจะมีสองสูตรนะคะ มีซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วสูตรคุณแม่ค่ะ
โอเคค่ะ แล้วเอ่อปลาช่อนของเราอะค่ะ แต่ละไซส์เนี่ยก็คือราคาแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
อ่าไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ จะเป็นไซส์เก้าขีดขึ้นไปค่ะ ราคาพร้อมทานนะคะสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ไซส์ L จะเป็นไซส์แปดขีดนะคะ ราคาชุดพร้อมทานสองร้อยยี่สิบบาทค่ะ และไซส์ M เหมาะกับคนที่ทานจำนวนสองคนนะคะ ก็จะเป็นไซส์ประมาณหกขีดถึงเจ็ดขีด ราคาสองร้อยบาทค่ะ
โอเคค่ะ แล้วถ้าสมมุติอ๋อมีผู้สนใจอะค่ะ อยากติดต่อสั่งซื้อสามารถสอบถามได้ที่ไหนได้บ้างคะ
อ๋อค่ะ ร้านของเรานะคะมีสองผลิตภัณฑ์นะคะ เรามีจำหน่ายแบบปลาสด ปลาสดของเรากิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท แล้วก็ปลาช่อนอบโอ่งนะคะ ติดต่อทางช่องทางเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า หก สาม ม เก้า สอง เก้า สี่ เก้า เก้า หรือท่านไหนสนใจนะคะ ร้านของเราจะอยู่ที่เยื้องๆไปรษณีย์อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนะคะ แวะมาได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณคุณอ้อมมากค่ะ ที่แนะนำเกี่ยวกับปลาช่อนให้เราได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Special Story.